มีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ก็ไม่มีนะ
นี่แตงลืมวันครบรอบของเราอีกแล้วนะไปให้พออย่าไล่เขาเลยนะ
ให้ออกไป
10 นาทีต่อมา
ถ้าเตงไม่ยอมคุยกับเขาเราก็คุยกันในบอนดี้แล้วกันสแกน QR code เรียบร้อยตัวเป็นผู้หญิงก่อนเลยชุดนี้ชุดนี้เอ้ยน่ารัก
มาปลอม หวัดดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสมมติว่าเราอยากนัดเจอเธอเธอจะสะดวกไหมได้สิแล้วเจอกันนะอยู่ไหนแล้วหรอคะเราถึงแล้วนะ
Yes เราอยู่นี่ไง
ว้ายนี่แตงแกล้งเขาเหรอ
นี่นะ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 
ให้อภัยเขานะ
ไปหากล่องปริศนาให้เขาก่อนเขาถึงจะคืนดี
ได้เลย yes ได้กล่องแล้ว เอ้าแตงหายไปไหนแล้ววะ แตงเปิดประตูให้เขาหน่อยนะ
เงินต้องง้อแบบนี้ ส่งคลิปอะไรมา
ถ้าแตงเปิดประตูเขาจะจูบแตงแบบนี้เลย
เข้ามาจูบข้างในสิ
Yes ใครมีบอนดี้ ID แล้วส่งมาบอกในคอมเมนต์ได้เลย จะทำการสุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วมาสนุกกันนะครับ